กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็มาติดตามตัวเลขกับป้าวีไปฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากที่ป้าวีฝันว่าแม่ขาวมาบอกเลข02ตัวเดียวเราก็ย่างเข้าป่าเลยครับท่านผู้ชมป้าวีว่าเดี๋ยวเบิ่งถามเบิ่งวันพระก่อนว่าสั่นผ่านวันพระมาแล้วครับผมป้าวีว่าฝันดี ฝันดีสิเป็นแนวใดสิเป็นเรื่องเล่าจังใดตัวเลขจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่เดี๋ยวเราไปฟังจากปากป้าวีพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะตอนนี้ป้าวีก็เพิ่งเดินทางมาจากไปทำงานครับผมขายสิ่งขายของ กลับมาค่ำๆนี่แหละครับผมเนาะเพราะว่ามื้ออื่นมาก็ย่านเพิ่นบ่อยู่ย่านบ่เจอกันอีกก็ต้องมาตอนค่ำๆนี่แหละเนาะให้มินไอเนาะ
แม่น
กราบสวัสดีครับป้าวีกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปาวี่ค่ะ
เอาไม้ให้หรอบ่
เอาให้แล้ว
มันติดไหมไม่ ขอเบิ่งไม้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ติด
เอาโอเค เอาหลังจากที่มื้อนั้นแม่ขาวแม่นบ่
แม่น
แม่ขาวเพิ่นย่างออกมาแต่หลังบ้านหลังป่านี่วะ
เพิ่นย่างมาแต่ทางหลังบ้าน
มันเป็นป่าเนาะเป็นป่าใหญ่
เป็นเพิ่นเป็นป่า หม้องหั้นเป็นป่าเป็นนั่นแบบว่าคือจั่งมีคนตายคนหยังนั่นนะอยู่ทางหลังบ้านเอ้าเว้ามาขนคิงลุกอีกแล้วบาดนี้
นั่นคนกิ้งลูกอยู่แล้วครับท่านผู้ชมมื้อแรกยังนอนผู้เดียว
เออบัดนี้รถ มานอนยามคืนมาฝัน รถฝันว่าได้เนื้อฆ่าเนื้อบักหลายหนึ่งว่าซั้นปันพูดปันอิหยังกันบักหลายหนึ่งคนก็บักหลายหนึ่งได้เต็มเรือนอยู่ คนนั่น
หลังจากเพิ่นบอกเลขแล้วบ่นี่
แม่นหลังออกจากมาบอกเลขนั่นล่ะ
หลังจากวันพระใหญ่แล้ว
แม่น ก็มานอนฝัน ก็ซื้อเลขนี่ล่ะซื้อเลขกัน02นี่ล่ะ
โอ้402เข้าไปแล้ว
แม่นแล้วก็มาฝันอีกบาดนี้มาฝันว่าเพิ่นฆ่าเนื้อฆ่าอิหยังแหน่หลายอย่างก็คนก็บักหลายหนึ่งได้เต็มเรือนเต็มหยังอยู่ว่าเอ้าว่าซั้นอันผู้นี้คือจั่งบ่ได้เอ้าก็ได้มันได้เพาะเท่อกันเด้อว่าซั้นเนื้อบักหลายหนึ่งว่าซั้นปันให้มันคู่ผู้คู่คนว่าซั้น ก็ปันเนื้อกันบักหลายหนึ่งบาดนี้ ก็มากินข้าวกินน้ำกันอิหยังหลายอันหลายอย่างแหน่บาดนี้เพิ่นว่าเอ้าว่าซั้นอันสิพากันกลับแล้วเด้อเอ้าได้แล้วบ่ว่าซั้นได้เนื้อแล้วบ่ได้แล้วว่าซั้นอันผู้นั้นปันให้แล้วว่าซั้นคนก็บักหลายหนึ่งคือจั่งมีงานอิหยังล่ะอยู่ในบ้านนี่น่ะ
คือจังมีงานแต่งหรือว่าเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ยังสี่บ่หรืองานผูกแขนยังสี่บ่
ก็คือจั่งงานอิหยังล่ะคือ
แต่
งานแบบว่างานคือจั่งเราขึ้นบ้านใหม่บ้านอิหยังจั่งซี้
เป็นงานมงคลบอกง่ายๆซะ
แม่น
งานเลี้ยงงานบุญจั่งซี้เนาะ
เอองานบุญงานอิหยังจั่งซี้นะ
คนมาแบบหลายเลย
คนมาแบบ
ขานั่นขาหมูหรือขาเนื้อ
ฆ่าหมู
ขาหม
แม่นู
เราไผเป็นคนบอกว่าได้ละบ่ผู้นั้นได้ละบ่ผู้นี้ได้ละบ่แบ่งให้กับเจ้านั่น
อันก็ถามนี่ล่ะ
ปะวี่บ่เป็นคนบอก
แม่นก็เลยถามว่าอันปันกันเด้อคู่ผู้คู่คนให้มันได้เบิดคู่คนเด้อเนื้อนั่นเนื้อบักหลายหนึ่งว่าซั้นกองบักใหญ่หนึ่งเป็นหยังสิปันบ่เบิดว่าซั้นปันให้กันให้มันเบิดเด้อคู่ผู้คู่คนว่าซั้นยายกันไปนำว่าซั้น เพิ่นว่ามันจั่งสิเราเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเราจั่งสิได้บุญได้ศีลว่าซั้น
เพิ่นว่า
เออแม่นอันในความคิดนั่น
ครับ
บัดนี้ก็โอ๊ยเว้ามาขนคิงลุกอีกแล้ว
กดกิ้งลูกอีกแล้ว
เออขนคิงลุกอีกแล้ว บัดนี้ก็เลยว่าอั่นโอ๊ยว่าซั่นเมียอั่นกลับกันเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าคือสิกลับไวแท้บ่ท่าฟังหมอลำบ่
<laughs> โอ้สิฟังหมอลำพร้อม
เออโอ๊ยจักสิฟังหมอลำไปไสว่าซั่นเอ้าหมอลำกำลังสิขึ้นว่าซั่น กำลังแตกยาวๆขึ้นว่าซั่นฟ้อนคือจั่งคนบักหลายหนึ่งนั่นน่ะ
อื ม โอ
ฟ้อนเต็มเดินบ้านอยู่
้
คนนั่น
เออ
ก็เลยว่าโอ๊ย บัดนี้เลขตัวนี้น่ะเข้าคักๆก็เลยว่า อัน02นี่
02นี่แม่นบ่
แม่น ไปซื้อเลขมาน่ะไปซื้อเลขมาก็มานอนยามคืนก็มาฝัน
อืม
จั่งใดก็เลขตัวนี้เข้าคักก็เลยว่า
จังไดก็ต้องเป็น02แน่นอน
แม่น
แต่ว่าก็จะลืมกลับไปนำแน่ล่ะปัญหามุดขี้ดินแก่นนั่น
แม่น <laughs> อันพาเฮ็ดอยู่ตัวพาเฮ็ดอยู่
<laughs> บ่แม่นซื้อ17เห็นบ่ฝันได้17เพิ่นมาบอก17เสือตัว 17
อัน บ่แต่ว่านี่เลขอั่น02นี่จั่งใดก็ว่าเข้าอยู่หั้นนะ
ตรงๆเลยแม่นบ่
แม่นตรงๆเลย
มั่นใจว่าเป็นตรงๆเลย
แม่น
อืม
มันก็บ่ฝันก็ฝันว่าซื้อนะซื้อไปซื้อเลขไปซื้อลอตเตอรี่ก็เลยถามว่าเอ้า อันเขาเจ้าผ่านเขาเจ้าขายลอตเตอรี่มานั่นอันเพิ่นว่าแม่ค้าว่าซั่นเพิ่นว่าบ่เอาเลขบ่ซั้นอันก็เลยถามว่าเลข02มีบ่ว่าซั่นมีอยู่02ว่าซั่น
โอ้เขาเจ้าว่ามีเลย
แม่นก็เลยเอาสองใบก็มานอนฝันยามคืน้นี่ล่ะ
โอ เป็นขมากกันเลยเนาะ
แม่นก็มาเลยก็เลยว่า
คล้ายๆว่ามันง่ายๆทุกอย่างเนาะ
แม่นเพิ่นก็เลยว่าแม่ว่าซั่นมีอันสองใบเด้ว่าซั่นเออมีสองใบแม่ก็เอาเบิดนั่นล่ะว่าซั่นื
อ ม
ก็ได้สองใบก็มานอนฝันยามคืนนั่นล่ะ
ฝันดีได้กินได้อยากต่างหากเนาะ
แม่นกินกันจนอิ่ม
ฝันว่าได้กินได้อยากได้อิ่มพร้อม
แล้วก็เลขตัวนี้บ่ว่าไผสิได้มาก็ฝันดี
แม่น
อีหลีนะคะท่านผู้ชมเนาะเลข0220นี่จากที่มีติดตามมาจากที่ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังมาไผติดตามเบิ่งดีๆบ่ว่าจะเป็นช่องไอสตาร์ channel หรือสตาร์ดา channel ไผได้เลขตัวนี้
พอเที่ยง Channel
พอเทือง channel นำนะคะท่านผู้ชมเนาะไผได้เลขตัวนี้มาก็ฝันดีทุกคนนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ได้กินได้อยากได้สิ่งได้ของนะคะ
เอาบัดนี้ก็ลืมบอกบ้านเลขที่
โอ้กินพากันกินเลี้ยงอยู่บ้านหลังนี้
แม่น
หลังที่อยู่นี่
แม่นบ้านหลังอยู่นี่ล่ะบ้านเลขที่น่ะ 236บ้านเลขที่นั่น
อ๋อ เออ ก็ว่าสิถามอยู่ดอกว่าก็บ่ว่าให้ลืมดอกก็ว่าสิถามอยู่ฟังแอดมินไอ้เว้าอยู่เนาะโอ้บ้านเลขที่236
แม่น
แต่ว่าหันโตที่ซื้อมานั่นคือ02ที่แม่ขาวเพิ่นมาบอก
แม่นคือ02นี่ล่ะ
มันใจแห้งแม่น
แม่นมั่นใจแรง
02แต่ว่ากะกันบ้านเลขที่ไปนำแน่
แม่น
ห่วยตัวกันตั้งแต่ออก3ตัวบ่สิ <laughs> แม่งสิคักไอ้เนาะแอดมินไอ้เนาะ
เออ
เพราะว่ากินพากันมากินเลี้ยงกินหยัง
มากินเลี้ยงเต็มบ้านเต็มเรือนอยู่หั้นน่ะ
อยู่เฮือนบ้านเลขที่
แม่
มีหมอลำพร้อมเดะ
3อิหยังก็236
236
236
มีหมอลำพร้อมครับท่านผู้ชม ห่วยบ่แม่นสิถือ3ตัวตรงบ่เนาะจะได้จ้างหมอลำมาเบิ่งเนาะ <laughs> แต่ว่าแม่ขาวเพิ่นบ่มาอีกเห็นบ่
แม่ขาวก็มาอยู่มื้อนั้น
มาอยู่บ่
มา
เอาเพิ่นมาจังได๋บัดนี้
เอาเพิ่นก็มายืนเบิ่งนั่นล่ะ
โอ้เพิ่นมายืนเบิ่ง
แม่นเพิ่นว่าเอาเว้ามาก็ขนคิงลุกเพิ่นว่า
เอาคนขี้ลูกอีกแล้ว
บัดนี้เพิ่นว่าเอามาเฮ็ดอิหยังคือหลายแท้ว่าซั่นโอ้ยจะมากินอิหยังว่าซั่นสิเอาบุญบ้านบุญหยังนี่ล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะบัดเพิ่นก็เลยมาถามว่าเออว่าซั่นมันก็ดีแล้วล่ะว่าซั่นเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำบ้านนำช่องก็ดีแล้วล่ะว่าซั่นบัดนี้เพิ่นโลดย่างกลับไปคือจั่งเพิ่นย่างเข้าไปทางในป่าในหยังจั่งซี้ล่ะ
เพิ่นว่า อืม
ก็บ่เห็นบาด
หันหลังเข้าป่าคือเก่า
แม่นหันหลังเข้าป่าคือเก่า
แม่นแล้วแอดมินไอ02นี่มั่นใจแห้ง แต่ว่าก็อย่าถิ่มบ้านเลขที่เด้อครับ236น้อยมีได้เนาะเพราะว่ามากินเลี้ยงกินหยังบ่แน่ได้
แม่น
อาจจะ236เป็นเลขท้ายรางวัลที่1 02เป็นเลขล่างโอ้ยเต็มๆอีกแล้วเนาะแอดมินได้เนาะครับท่านผู้ชมตัวเลขของปาวี่เนาะครับผมเนาะ0220นี่เป็นแม่ขาวครับผมย่างออกมาจากป่า เพิ่นมาบอกเลขตัวเดียวเด้02เพิ่นว่า ปาวี่ถามย้ำไปอีกเพิ่นก็ยังว่า02กูบอกว่า02เบาแต่เพิ่นก็ย่างหันหลังเข้าป่าคือเก่าครับท่านผู้ชมแต่ว่า มา หลังจากวันพระมาครับผมเนาะปาวี่ว่าฝันว่าได้ขาหมูสู้กันกินคล้ายๆเฮ็ดบุญบ้านนี่แหละครับท่านผู้ชม มาคนมาเต็มอันเนี้ยบ่จักสิมาฟังลำบ่จักมากิน เนาะครับผมเนาะแต่ว่ากินแล้วปะวี่ก็ยังบ่ไหวที่จะเวลาเขาเจ้าจะกลับก็บอกว่าห่อเอาเด้อเนื้อหมูว่าสั่นคล้ายๆว่าแบ่งปันกันนะครับท่านผู้ชมไปกินเนาะ อยู่บ้านเลขที่236 236พอเทื่องก็มั่นใจว่า3ตัวอาจจะมาอาจจะแตกงวดนี้ก็เป็นไปได้ครับผมเนาะฉะนั้นแล้วท่านใดชื่นชอบ0220หรือ236กับพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะถ้าบ่มัก3ตัวก็ตัดเลนเอาครับผม266 23 223 3663อย่างนี้เนาะครับผมเนาะเอาให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของบอบบี้เด้อครับให้ถือกันสู้ผู้สู้คนให้ถือตรงๆ สุดท้ายนี่พอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นสีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเหลียกเงินเหลียกทรัพย์ท่านใดอยากเอาไปซอยค้าซอยขายไปฟังจากปากปูได้พร้อมๆกันกับพอเที่ยงเลยครับผม กราบนมัสการครับปู วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปูซึ่งได้ยินว่าปูมีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปูยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา